สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าครับพี่น้องจานร้อยมาเบิ่งงัวอีกแล้วพี่น้องนะครับนายห้อยไม้นะครับกำลังหาวน้ำงัวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งงัวบนหอดคอกพี่น้องเอ้ยนะครับนี่โอ้ยงัวแม่สาวมีลูกแล้วบ่ว่าไงเนี่ยได้ลูกแล้วเนาะลูกไปไสล่ะอย่าว่าลูกมันขายแล้วเด้อล่ะ <laughs> เด้โอ้ลูกมันไปเที่ยวอยู่ <laughs> โอ้ไปหาหมูอยู่ป้าดตัวบักยางงามเลยตัวนี้งัวกลางไปหาอันหากลางไปหาใหญ่ก็บ่ถึงว่าอันใหญ่แห้งนะครับงัวแม่มีลูกแล้วนะครับพี่น้องกินหญ้าดีดีตัวละสวยงามสวยงามนะครับงัวตัวนี้แต่การอยู่นะครับเท่าไหร่ก็ว่าเท่าไหร่ก็สามสิบเอ็ดวะทีบาทสามสิบเอ็ดมันสูงหรือมันต่ำหรือจังไหนสนะพี่น้องครับงัวตัวเดียวนะครับนี่ครับเพิ่นว่าไปสามสิบเอ็ดนะครับภาษานายห้อยเพิ่นว่าสามสิบเอ็ดภาษาว่ากันต่อรองได้ก็จะวังได้วังสามสิบถ้วนนี่ว่าจักแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับพ่อใหญ่เราไปแปลงฟันอยู่พุ่นนะสามสิบถ้วนก็ได้อยู่ที่เนาะกันเป็นต่อกันเนาะครับครับครับสนะเอาเอาเดี๋ยวผมสิเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างมันก่อนนะครับกะซื้อว่าก็ราคางัวตอนนี้ก็กำลังเรียนกำลังวิ่งครับพี่น้องครับนี่ครับสามสิบถ้วนก็ขนาดจะได้แล้ววะนะครับเพิ่นห้องไว้สามสิบเอ็ดนะครับเสื้อผู้ไปผู้มาเพื่อค่าน้ำมูกน้ำมันน้ำแน่นะครับลูกเพิ่นเอาออกจากคอกไปแล้วว่าซั่นเลยบ่เห็นลูกปกติสิมีเป็นโคมมีลูกนำแต่ว่าเพิ่นอยากขายอยากขายแต่แม่มันแต่ว่าลูกมันเป็นสาวแล้วล่ะแล้ววะก็เลยแพงลูกมันไว้กันสิขายก็ขายแม่ว่าซั่นเรื่องอันลูกมันบักเถิกหรือบักแม่ก่อนแล้วลืมล่ะโอ้ลูกมันบักเถิกโอ้ยสัมพ่อเพิ่นอยากจงไว้บักเถิกบักเถิกบักเถิกว่าซั่นแล้วว่าลูกมันเราสิจงไว้เฮ็ดอันพ่อพันธุ์บ่ซั่นเด้เอาไว้ขุนเอาจะหลอกยอยอยอกินยากินยาบ่แม่นม่านอีกบ่คือท้องอีเล่อยู่นี่ม่านบ่พ่อใหญ่ม่านอีกแล้วว้ายซื้อหนึ่งได้สองตัวนี่ซื้อหนึ่งได้สองตัวนี่พี่น้องเอ้ยม่านแล้วม่านแล้วประมาณจักเดือนพ่อใหญ่โอ้สองสามเดือนหกเดือนห่วยได้ยินว่าสองสามเดือนม่านหกเดือนแล้วพี่น้องว่าซั่นอ๋อโธ่สะพอมันเพียงขี้งมันละแม่ย่างเข้าใกล้ก็บ่ได้หกเดือนพะนะเอาเป็นไงพี่น้องครับลองมาคอมเมนต์เรียนน้ำกันเบิ่งคลิปนี้นะครับพ่อไปพ่อมาบ่งัวแม่ม่านหกเดือนนะครับสามสิบเอ็ดแต่ว่าขันสามสิบก็สิได้อยู่บ่มีงัวขายบ่ทั้งนั้น <laughs> บ่มีงัวขายตีแม่
มีแต่งัวหลวง
โอ้
เกี่ยวให้งัวหลวง
เออเออเอาเอาเอา คันมีบอกเลยเด้อสิไปเบิ่งหอดคอก ช่วงนี้กำลังหาวน้ำงัวอยู่พี่น้องเอ๋ยนะครับผู้ใดมีงัวนะฮะเบิดเอ้าว่าจะได้ผู้ใหญ่บ้านบ่มีงัวบ่ทั้งนั้น นี่บ่ตัวเดียวกันนี่บ่ ตัวนี้เนาะเสียออกกันเนาะ สามสิบเอ็ดว่าสิต่อเพิ่นจักสามสิบสะดอก เตือพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งน้ำสะดอกว่า บ่ต่อจักห้าร้อยบ่ โอ้ยต่อจักโอ้ยเศษมันเนาะ เศษมันปัดแต่ไปตัวเอาสามทวนผู้ใหญ่บ้านเลย เอางัวซื้อมาน้ำกันบ่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้งัวเพิ่นซื้อมาน้ำกันพี่น้องก็เพิ่นห้องขามมาใส่แล้ว โอ้จะต่อหลายเพิ่นว่าบ่ได้ค่าน้ำมันเพิ่นว่า นะครับ โอ้เอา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 เบิ่งกันไปพี่น้องครับนี่คือหุ่นห้าง ของงัว แม่แดงสาวโอ้บ่สาวแล้วเนาะมีลูกสองเนี่ยลูกที่สองอยู่ในท้อง ลูกแรกเป็นบักเถิก ตัวนี้ม่านอีกหกเดือนนะครับกำลังถือถือท้องอยู่หกเดือน นะครับนี่ครับเบิ่งหัวเบิ่งหางเพิ่น เพิ่นอยากได้สามเอ็ด นะครับจะได้สามสิบเอ็ดนั่นแหละว่าสัน ต่อรองก็จะให้รุดหลายเถอะว่าสันว่าต่อจักห้าร้อยก็พอละ <laughs> เอาเบิ่งกันเอาพี่น้องครับนี่ละ แล้วแต่ผู้มักนะครับปลูกเงื่อนตามใจผู้อยู่ปลูกอูตามใจผู้นอนพี่น้องนะครับนี่คืองัว ที่เพิ่นอยากเอาออกจากคอกนะครับช่วงนี้มันก็หาหญ้าหาอยู่พอได้อยู่ นะครับ แต่ว่าขันย่ามเลี้ยงเขาก็ปล่อยเลี้ยงสบายขันย่ามเลี้ยงราคาอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเด้อราคาสิบ่ได้จังซี่เพิ่นว่า ย่ามเลี้ยงงัวสิแล่นนะครับสิพุ่ง ราคาสิสูงนะครับย่ามเลี้ยงนะครับ นี่ แต่เช้าเลยวันนี้เอาแต่เช้าเลยนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแต่เช้าๆครับนี่เป็นบ้านน้อยนะครับ บ้านที่จานลอยมาเฮ็ดหน้าอยู่พี่นะครับทงหน้าจานลอยอยู่พูนละอยู่ส่งทั้งพูนละ นะครับ
ของโจ้แล้วจากนี้เพชร
อีหยังก็มีควายเถิกพร้อม
เออค่อยเถอะ
อยู่ไส
นี่แหละกินยาอยู่พอ
เอาควายก็จะขายบ่
ขาย
เท่าไหร่เท่าไหร่ราคาบอกนะสิย่างไปเบิ่งนี่
หกสิบไป
หกสิบปลาย
เออหกสิบไป
ปลายมันเท่าไหร่บ่ทันฮู้
เออไปพอไหนยังมันหูจังว่าไปมันจังว่าไปมันเก่าพันบ่จัง
ใส่อยู่บ่งใดไปสิ พาย่างไปเบิ่งนะพาย่างไปเบิ่งนะข้าวเดียวเร็วๆ
ไป
เออไปไปซะนะไปพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งงัวล่ะเพิ่นน่ะไปเบิ่งควายน้ำอีกว่าซั่น
เจ้าเป็นหมู่กันบอกกับผู้
พูด ห้วยอีหยังซั่นนี่หมาน้อยหรืองัวน้อยนี่โอ้ยงัวจังได๋มาน้อยซั่นนี่ บ่เบิ่งตัว <laughs> งัวยังมาน้อยล่ะเอ้าเล่นหางสั้นทีลี โอ้ยผู้ใหญ่บ้านงัวหลายตัวแถวเนี่ย ปาดปาดตัว ผู้น่ะเป็นคอกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ขายบ่ซุ่มนี่ โอ้มีตัวงามๆแม่งัวแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งควายพุ่นล่ะบ่ได้จะเบิ่งควายพี่กลุ่มนึงอีกครับพี่น้องพุ่น กำลังกินยาอยู่บนสนั่นเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งควายนะเพิ่นบ่ได้เพิ่นจะขายหกกัว ปาดตัว สามตัวบนตัวเนี่ย
บ่เอาตัวเดียวนี่ตัวเดียวนี่
เขาให้ตัวไหนก็
หกสิบหกสิบก็ให้เลยหกสิบ
โอ้พ่อค้าเขามาให้หกสิบทวน
เออพ่อค้ามาให้หกสิบนี่มาเทิกนี่
โอ้บักเถิกเนี่ย
เออให้
พ่อค้าให้หกสิบทวนแต่ว่าเจ้าของเจ้าของควายเนี่ยอยากได้หกสิบกัว
เออทายหลุดมาเด้อวะ
อู้ อู้ขั้วงามอยู่ตัวหัวหน้า
งามเลยเนาะ
สิไปใช้ก็เดี๋ยวนี้
ไปเกี่ยวหญ้าไหมมันก้อนหญ้าเบิดเลย
เออเอาเอาเอาสั่นเดี๋ยวคอยเบิ่งจะเข้ากัน ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้องครับควายเถิกเพิ่น เพิ่นเฝ้า เพิ่นเฝ้าไปเอาหญ้าว่าสั่นเพิ่นว่าก็คือคุณดีแท้ มันเคยได้กินน้ำข้นนี่นี่มานี่ลงมา เออนั่นนั่นนั่น เอาคุณอยู่ตัวนี้ หกสิบห้า ก็ได้จะได้อยู่พี่น้องนะครับเพิ่นว่าแต่ว่าหกสิบนี่เพิ่นมีคนมาให้ราคาเพิ่นแล้ว นะครับควายเถิกตัวนี้นะครับนี่นี่ สำหรับพี่น้องผู้อยากได้ควายนะครับเพิ่นสิขายตัวหนึ่งอยู่ นะครับกันจะได้กระทักมาหาจารย์หลอยก็ได้นะครับเอาเบอร์โทรน้ำจารย์หลอยเดี๋ยวจารย์หลอยสิให้เบอร์โทรนะครับกันสนใจควาย นะครับมีคนถามอยู่ว่าควายบ่มีบ่จารย์หลอยมีอยู่ครับพี่น้องครับนี่พอดีมาเห็นตัวหนึ่งพอดี นะครับเพิ่นพามาเบิ่งนะครับนี่ครับพี่น้องหุ่นมัน บักเถิกครับพี่น้อง เขาเจ้าอันพ่อค้าเพิ่นให้มาหกหมื่น แต่ว่าเจ้าของควายเพิ่นอยากได้อีกหกหกกัว นะครับกลัวเท่าใดก็จังมาต่อรองกันเบิ่งนะครับพี่น้องครับเพิ่นจะขายอยู่ นะครับเอาเบิ่งเต็มๆเลยพี่น้องเลย เบิ่งกันแบบชัดเจนเบิ่งจะๆกันเลย นี่นะครับอวยหน้าไม้เบิ่งพร้อมนะครับพี่น้อง นั่นยางมาหาอีกต่างหาก มาลูกมา มาลูกมา มอ นี่นะครับบักเถิกบักเถิก นะครับหกสิบกว่าพี่น้องครับล่องมาต่อล่องเพิ่นเบิ่งนะครับนี่ครับ ชื่นจ้องกล้องเลยบาทนี่พระเอกเลยเป็นพระเอกเลย นี่นะครับเจ้าของเพิ่นฝากไปเกี่ยวหญ้า แต่ว่าเพิ่นฝากให้ทายเลยว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับ หุ่นห่างสันเสริญนะครับนี่ครับ เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเบิ่งควายมาเบิ่งควาย ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วพุ่น เพิ่นมีสามตัวแต่ว่าเพิ่นจะปล่อยบักเทิกนี่ออกนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจควายนะครับเด้อทักมาครับหกสิบกว่า นะครับกลัวนั่นก็แล้วแต่สิให้เพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่า อันหกสิบนั่นเพิ่นได้ราคาแล้วนะครับมีคนให้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นบ่ทันอยากขายเพิ่นอยากได้ราคาขึ้นมาอีกจักหน่อยค่าเลี้ยงดูค่าเกี่ยวหญ้าเพิ่นว่านะครับ นี่นะครับเบิ่งหุ่นเพิ่นโลดครับอยู่ใกล้ๆนี่ นี่นะครับ มื้อนี้โอ้มาถ่ายงัวได้เบิ่งหอดควายพี่น้องครับมื้อนี้ มาถ่ายงัวได้เบิ่งควายพร้อมนะครับ บักอย่างงามเลยนะครับควายเถิก มีแต่สิใหญ่ไปหนาตอนนี้ก็บ่ทันบ่ทันได้ใหญ่สุดนะครับพี่น้องนี่ ควายหุ่นนี่บ่ทันได้สุดอยู่นะครับยังสิใหญ่ไปอีกอยู่ บอกไงกำลังเป็นบ้าวล่ะพี่น้องเนี่ย นะครับ โอ้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งทั้งก้นบัดนี่ พุ่น มุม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 ไปแล้วพุ่น ลงน้องแล้วบัดนี่ โอ้ย ขนาดอากาศยามมื้อเช้าได้พี่น้องเนี่ยเย็นๆยังลงน้ำได้เซ้ยนะครับลงน้ำโชว์พร้อม หูว่ากล้องถ่ายมันมาเล่นน้ำโชว์อีกต่างหาก จองงาไผ่พร้อม โอ้อยู่บ้านน้อยนี่งัวควายหลายพี่น้องครับ ทางนั้นก็แม่นงัว นะครับผลเต็มคอกอยู่พุ่น ทางนั้นก็แม่นงัวทางนี้ก็แม่นงัว แต่ทางนี้มันแม่นควายอ้าวเบิ่งอีกจักหน่อย นะครับพี่น้องครับนี่ สำหรับผู้สนใจควายนะครับเพื่อผู้อยากได้ควายเนาะ แต่มันติดต่อมาหาอาจารย์ร้อยก็ได้นะครับผมเนาะ หกสิบกว่านี่แหละพี่น้องพวกเราคุยกันได้นะครับสำหรับราคานี้นะครับมาออกกล้องลูกออกกล้องมา อ้าวแน่นอนแน่นอนนี่ อามา เอาโอเคพี่น้องครับจังไดกระทักทายมาหาอาจารย์หลอยเบิ่งเด้อสำหรับผู้สนอกสนใจนะครับงัวควายนะครับอาจารย์หลอยกันเริ่ม ล่องหัดเบิ่งเป็นนายห้อยไม้นะครับช่วงนี้ว่างงาน นะครับบ่ได้เฮ็ดหยังยามมื้อแลงก็ขายแต่กับข้าวถุงนะครับ ยามมื้อเช้ายามกลางเว้นก็เลาะหางัวหาควายจังซี่ล่ะพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับอยากเป็นนายห้อย นะครับถ่ายรูปงัวรูปควายพี่น้องเบิ่งนะครับลงทาง YouTube นี่แหละนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามนะครับทักทายมาเล่นน้ำกันนะพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเล่นน้ำกันนะครับ มีงัวแล้วก็มีควายมานี่สองตัวเลยนะครับพี่น้องครับอ้าวจวดจ้าดฟาดบึ้มครับพี่น้องครับ